ทาพุทเทพุทโธพุทธังอะระหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ มีความสุขอายุยืนนิพพานสวัสดีครับ ผมหลวงพี่ต้า วันนี้จะมาพูดเรื่องพระธุดงค์ ตอนที่3ต้องตอนที่4ตอนที่3พูดไปแล้ว เอามาเริ่มตอนที่4ภาวนาไก่ ย่างหนอ ภาวนาไก่ย่างหนอ ภาวนาจะตั้งใจการฝึก รู้ระลึกดูลมกรรมฐาน ดูดีๆมีสติดูนานๆ พระอาจารย์ท่านบอกย้ำแนะนำมา เดินเดินไป ดูไปใจหงุดหงิด เพราะใจคิด เลื่อยเปื่อยเหนื่อยนักหนา ร้อนก็ร้อนจะมาให้ภาวนา หิวแล้วหนาคิดขึ้นมาเอายังไง เดินเดินไปใจเลื่อนลอยมัวหลงคิด พระสกิดภาวนาอย่าเผลอไผล ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอค่อยๆเดินไป อีกไม่ไกลก็ได้พักจะสบาย เดินเดินไปใจก็คิดไก่ย่างหนอ ฉันอยากขอสักขาหาได้ไหม ปลาย่างหนอก็ได้ไม่เป็นไร เดินเดินไปใจก็คิดถึงส้มตำ ไก่ย่างหนอขอข้าวเหนียวคงเข้าท่า ส้มตำมาภาวนาคงแซ่บหลาย เดินเดินคิดถึงเรื่องกินกลืนน้ำลาย คิดมากมายน้ำลายสอขอส้มตำ จะเป็นบุญหรือเป็นบาปก็ไม่รู้ คงต้องอยู่สู้ต่อไป คิดแล้วขำ จะหนีทุกข์มาเจอทุกข์ โอ้เวรกรรม อยากเห็นธรรมอยากส้มตำต้องทำใจ อากาศร้อนตอนกลางวัน หิวกระหาย แทบละลายร้อนอย่างนี้จะไหวไหม ผ่านร้านค้าภาวนาอยู่ในใจ ไม่มีใครมาทำบุญน้ำเย็นๆ อ๋อขี้ เป๊ปซี่หนอโค้กหนอขอสักขวด ทั้งเมื่อยปวดกระทิงแดงหาไม่เห็น เอ็มร้อยหนอขอเบอร์ดี้กาแฟเย็น แสนลำเค็ญร้อนก็ร้อนตอนบ่ายโมง ตัดสินใจเดินออกไปร้านข้างๆ เอาพระอ้างสงสารท่านหมู่พระสงฆ์ ขอน้ำหน่อยถวายท่านบอกตรงๆ โกงไม่โกงเหลือจากพระก็เราไง ตามองไปเห็นเหล้าขาวอยู่สองขวด ท้องก็ปวดเปรี้ยวปากจะไม่ไหว ท้องก็ร้องเหมือนวิงวอนขอเห็นใจ ต้องตัดใจมากับพระจะไม่ดี พ่อขาวไม่ใหม่ต้องทำใจให้เข้มแข็ง ทั้งอ่อนแรงอ่อนใจอยากจะหนี ต้องอดทนข่มใจไว้ยากจะดี ถ้าขืนนี้ต้องอายเขาเราก็คน ถึงบ่ายสองของก็หนักขึ้นเรื่อยๆ เดินก็เหนื่อยของก็หนักชักไม่ไหว ปวดทั้งขาปวดทั้งบ่าปวดข้างใน เดินเดินไปอยากจะทิ้งลงข้างทาง ถึงที่พักพอผ่อนคลายสบายบ้าง แต่บางอย่างจะสละไว้ที่ไหน ถึงไม่มากแต่ก็หนักตอนเดินไกล จะทิ้งไปก็เสียดายใจรวนเล จะแบกไปทำไมให้หนักเล่า แค่ตัวเราก็ลำบากจนเดินเป๋ เหนื่อยก็เหนื่อย หนักก็หนักจนพายเซ ใจรวนเลเดินเดินไปใจอยากปลง คิดถึงไป คิดคิดไปที่เราทุกข์เพราะมักมาก ด้วยความอยากความโลภและความหลง ถ้าปล่อยวางสละได้รู้จักปลง วางใจลงคงเบาได้สบายใจ ถึงวันตายจะเสียดายก็ต้องจาก ถึงมีมากก็เอาไปได้ไฉน ถึงวันตายก็ต้องพรากจากกันไป รู้จักให้จะได้ไม่โศกตรม ได้สละเริ่มตัวเบาชักเข้าท่า มีปัญญาหาวิธี ที่เหมาะสมเอาอย่างพระท่านสละน่าชื่นชม แต่อุดมด้วยดีมีเมตตา พอเดินไปเริ่มต้นใหม่ตั้งใจสู้ สติดูอยู่ที่ลมได้ศึกษา หายใจเข้าหายใจออก ภาวนา แผ่เมตตา ระลึกรู้อยู่ที่ลม ก้มหน้าเดินเพลินดูลมไปเรื่อยๆ ถึงจะเหนื่อยก็พอทนจนเหมาะสม เข้าที่พักทำวัตรเย็นท่านอบรม ทั้งชื่นชมทั้งดุด่าว่าตักเตือน มีทั้งปลอบมีทั้งปลุกให้เราตื่น เป็นจุดยืนพลังใจให้ฝึกฝน แต่ใครดื้อท่านก็ปราบเป็นบางคน ให้อดทนคนจะดีมีปัญญา พระอาจารย์ท่านนำพาปฏิบัติ ไม่เคร่งครัดไม่ย่อหย่อนให้ศึกษา เจริญธรรมมุ่งเน้นทางปัญญา ด้วยสัมมาเมตตากตัญญู ทางสายกลางท่านว่าไม่ลำบาก แต่ทำไมเราทุกข์มากยากจะหนี พออยู่ไปหลายวันเข้าก็เริ่มดี มาวันนี้รู้สึกดีเริ่มผ่อนคลาย ขี้เมาก็เริ่ม จะชินกับการอยู่ของพระธุดงค์ จากความลำบากมาก็เริ่มสบาย ธรรมชาติมันจะปรับตัว คิดถึงเมียก็เริ่มดีกว่าแต่ก่อน กลับมานอนพักผ่อนกว่าตื่นสาย สวดมนต์เสร็จแผ่เมตตาหลับสบาย อยู่ง่ายๆนอนง่ายๆสบายดี อนิจจังช่างเป็นธรรมที่มีค่า มีปัญญาพาปล่อยวางอย่างอาจหาญ เมื่อมีทุกข์บอกตนเองอีกไม่นาน ก็ต้องผ่านมันไม่เที่ยงถ้าเราทน ทั้งสุขทุกข์ทั้งสุขทุกข์ก็ไม่เที่ยงอย่าประมาท เกิดผิดพลาดอาจเปลี่ยนไปใจสับสน ที่ว่าแน่ก็ไม่แน่ชีวิตคน มีสุขล้นมาเปลี่ยนไปไม่ยั่งยืน ขอเพียงเราให้เข้าใจว่าไม่เที่ยง ไม่หลีกเลี่ยงมีปัญญาหาเหตุผล ยกจิตใจออกจากทุกข์ด้วยอดทน หมั่นฝึกฝนอนัตตาพาปล่อยวาง อนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมที่มีค่า มีปัญญาจะพาปล่อยวาง จบไปอีกบทความตอนที่ 4